สวัสดีครับ SunitJo Travel Channel นะครับ เดี๋ยวเรามาดูการ ส่งกุ้งกันนะครับของที่ เป็นกุ้ง แม่น้ำนะครับ เป็นกุ้งแม่น้ำที่เขาเอามาส่งตามร้านนะครับบนถนนสายสุพรรณบุรีนะครับกรุงเทพนะครับ สุพรรณบุรีกรุงเทพนะครับเส้นนี้นะฮะ นะครับแล้วจะมีสัญลักษณ์กุ้งอยู่ด้านหน้านู้นนะครับ ทุกร้านนะครับจะเป็นแถวเลยนะครับ เส้นนี้นะครับรู้สึกจะมีเยอะมากนะครับสำหรับกุ้งนะฮะ นี่ครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ กุ้งนะฮะ เป็นกุ้งแม่น้ำนะครับโอ้ตัวใหญ่มากเลยครับไอ้กุ้งก้ามกรามหรือกุ้งแม่น้ำพี่
กุ้งก้ามกรามครับ
อ๋อเขาเรียกก้ามกรามนะ กับแม่น้ำอันเดียวกันไหมพี่
พันธุ์เดียวกันนะครับ
อาชนิดเดียวกันนะกุ้งก้ามกรามแล้วก็กุ้งแม่น้ำนะฮะนี่ครับโอ้ตัวใหญ่มากเลยฮะ ก็รู้สึกว่าตอนนี้กำลังคัดไซส์ใช่ไหมครับ
ครับผม
อ๋อกำลังคัดขนาดคัดไซส์นะฮะ ก็มาเป็นถังรวมมนุษย์นะครับใส่ออกซิเจนมาเลยนะฮะ จากฟาร์มนะหรือว่าจากบ่อที่เขาเลี้ยงนะฮะตรงนี้นะครับ เขาจะส่งเป็น ร้านไปเรื่อยๆนะพี่มีเจ้าใครเจ้ามันไหม หรือว่าของฟาร์มเองของที่นี่เอง
อ๋อผม รับมาขายเองอย่างเดียวครับ
อ๋อของคุณรับมาขายเองเลยอ๋อของเราเองเลยนะ
ครับ
แสดงว่าเขาต้องมีบ่อเลี้ยงแถวๆละแวกนี้
แถวนี้ก็มีครับ
อ๋อแถวนี้ก็มีใช่ไหม อ๋ออันนี้เขาซื้อมาแล้วเขามาคัดแยกขายนะครับนี่เขาเป็นแถวแบบนี้นะฮะโอ้ ดูครับ เพื่อนๆไม่ทราบผ่านมาเคยลงมาดูกันบ้างหรือเปล่าครับหรือว่าเคยซื้อไปกินกันบ้างหรือเปล่าฮะกุ้งก้ามกรามแบบนี้นะครับโอ้โหน่าสนใจมากครับตัวใหญ่มากนะฮะ นี่ถ้าอยู่ในร้านอาหารหรือว่าภัตตาคารนี่ตัวหลายตังค์นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวดูกันก่อนนะครับ
แบงค์ใส่มุก
ฮะ
นี่ครับ
เอาเจ็บพัน อ๋อ
ตัวแล้ว
อันนี้เป็นตัวแล้วขาย
อะไรครับ
มีชื่อร้านอยู่ไม่มี ถ้าเกิดอยากแนะนำร้านที่พี่ขายชื่ออะไรร้าน อะไรนะ วันกุ้งเป็นนะ นี่ครับตัวใหญ่มากครับร้านสุพรรณกุ้งเป็นนะเพื่อนๆ อยู่ตรงเขตบางปะมานะครับบางปะมาเพื่อนๆนะครับ สุพรรณกุ้งเป็นนะครับบางปะมานะฮะ
ในของนะ
เดี๋ยวเรามาดูการคัดแยกก่อนนะครับเพื่อนๆดูเรื่อยๆนะครับสำหรับภาพนะฮะอันนี้เป็นภาพ จริงนะครับไม่ได้มีการตัดต่อนะครับ เป็นภาพที่เขาทำงานปกตินะฮะ ก็ให้ดูกันไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะมี ถังออกซิเจนมาเลยนะครับถังใหญ่มากนะบนรถนะ โอ้แบบนี้เลยครับ นี่เป็นเครื่องกำเนิดออกซิเจนนะฮะ เราก็จะมาปล่อยลงตามบ่อแบบนี้ครับ เสือทวิตนะครับกุ้งสุพรรณบุรีนะครับ กุ้งเป็น กุ้งน็อก กุ้งมันแก้วนะฮะโอ้นะครับที่ร้านนะครับ ขายกุ้งสดๆนะครับตรงนี้ จะเปิดขาย ไปตลอดแนวเลยนะครับสำหรับกุ้งมีทั้งเป็นและกุ้งน็อกด้วยนะฮะเนี่ยกุ้งน็อกจะเป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้เป็นกุ้งน็อกนะฮะ แล้วก็กุ้งเป็นก็จะเป็น จะอยู่บนรถนะครับโอ้โหนี่ แล้วกุ้งเป็นครับ เต็มเลยครับ กุ้งน็อกก็คือกุ้งที่เขาน็อกน้ำแข็งมาแล้วนะฮะมันตายแล้วนะครับนี่ครับ นี่ครับอันนี้เป็นกุ้งน็อก อันนี้กุ้งเป็นหรือกุ้งน็อกครับ กุ้งเป็นหรือกุ้งน็อกอันนี้เขาเรียกอ๋อกุ้งน็อกมันน็อกแล้วนะฮะแต่ถ้ากุ้งเป็นจะอยู่ในออกซิเจนแบบนี้นะครับ
เอาน้ำไปเล่นเอาน้ำไปเล่น
โอ้ยังเป็นอยู่เลยครับดูครับคุณผู้ชมครับ ก็ เป็นมหกรรมกุ้งแล้วครับเป็นแบบกุ้งอะไรที่มันเยอะแยะหมดเลยครับ นี่ครับถ้าเกิดเพื่อนๆอยากซื้อไป ทำอาหารหรือว่าไปจัดเลี้ยงอะไรเงี้ยครับก็มาหาซื้อได้นะครับในแถวสายสุพรรณบุรีนะบางปลาม้าเนี่ยครับ โอ้แต่ว่ารถเยอะนิดนึงนะฮะ ครับ ยังนิดๆอยู่เลยนะครับเดี๋ยวเขาจะอาจจะไปส่งร้านต่อไปนะนี่ครับ มันเป็นรถมาส่งแบบนี้นะครับ จะไปแล้วนะครับ แบบนิ่มเลยครับ อากาศร้อนนะวันนี้นะครับเพราะว่า แม้เดือนนี้ก็เดือนมกรานะครับจริงๆแล้วน่าจะฤดูหนาวนะแต่ว่าอากาศร้อนมากครับ ร้อนเปรี้ยงเลยครับวันนี้ ร้อนขาเลยครับมาถ่ายทำนี่ครับ เนี่ย ดูกุ้งเป็นในบ่อด้วยนะครับกุ้งเป็นฮะ โอ้โลละ400นะครับ โลละ400นะมีป้ายอยู่นะครับ ถ้าเป็นกุ้งเป็นจะแพงนิดนึงนะครับ อ๋อถ้ากุ้งน็อกแล้วอาจจะเป็นแบบนี้นะถ้ากุ้งเป็นเขาจะมาใส่ในบ่อนะครับ อันนี้350นะครับเขาจะมีราคาเขียนไว้เลยนะครับ350 400นะครับเขาจะมีการคัดขนาดคัดไซส์นะเพื่อนๆครับ เนี่ยพอส่งเสร็จแล้วก็ไปกันนะครับ แบบนี้ครับรถส่งแล้วนะฮะเข้าไปแล้วนะครับนี่ครับ อันนี้ก็เป็นร้านขายเขานะฮะ จะเป็นประเภทรถด่วนนะครับต้องรีบส่งกุ้งนะเดี๋ยวฮะกุ้งเป็นมันจะตายก่อนนะต้องรีบไปนะครับแล้วก็มีเครื่องออกอย่างนี้ฮะ ขอบคุณครับที่ติดตามชมครับ SunitJo Travel Channel ครับ กุ้งเป็น กุ้งน็อก กุ้งบางแก้วนะครับ ราคาย่อมเยานะครับ ถนนสายกรุงเทพ สุพรรณบุรีนะครับตรงนี้เป็นเขตบางปะมานะครับสวัสดีครับ ถ้าเราก็จับตัวมันไม่รู้มันจะดิ้นหรือเปล่าครับเพื่อนๆครับนี่ครับโอ้กุ้งแบบนี้เลยนะครับ โอ้มันดิ้นได้นะ อันนี้โลละ400นะครับนี่ครับโล400ครับ เป็นกุ้งน้ำจืดนะฮะกุ้งน้ำจืดครับเพื่อนๆ โลละ400นะครับ อันนี้350นะฮะ310จะตัวเล็กลงมานิดนึง ก็ประมาณนี้ครับ นี่เป็นราคานะครับ นี่ กุ้งก้ามกรามหรือว่ากุ้งแม่น้ำครับเหมือนกันครับ สำหรับ คนที่เขาจะกลับไปบ้านนะฮะหรือว่าจะไป บ้านเขาพักอยู่ละแวกนี้นะครับเขาจะแวะ ข้างทางแล้วก็จะซื้อนะครับ กลับบ้านกันนะครับ ก็เป็นแบบนี้นะฮะ ก็มีทั้งไข่เป็ดนะครับถนนสายนี้ฮะเดี๋ยวจะไป ถ่ายทำไข่เป็ดไล่ทุ่งนะฮะอีกด้านหนึ่งทางด้านโน้นนะครับ ก็จะเห็นตลอดแนวเลยฮะก็จะไปสัมภาษณ์เขาว่าเขาเป็นมายังไงนะครับสำหรับการเอาไข่เป็ดไล่ทุ่งมาเลี้ยงนะครับ อันนี้ก็เป็น สลับกุ้งนะฮะเป็นบ่อของกุ้ง แม่น้ำนะครับ หรือว่ากุ้งก้ามกรามนะฮะขนาดใหญ่นะครับ ก็เพื่อนๆมาหาซื้อได้นะครับ ที่บอกไปแล้วนะฮะถนนสายกรุงเทพสุพรรณบุรีนะครับ ครับ ขอบคุณครับที่ติดตามชมครับSunitJo Travel Channel ครับเพื่อนๆครับ สวัสดีครับอย่าลืมกดติดตามนะครับ ใหญ่มากใหญ่มาก